ก่อนที่เราจะไปสุ่มทัตสึมากิ V2 กันผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆครับ หลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวละครโปรดหรือลูกรักของกายหงิดคืออะตอมิกแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับที่ผมชื่นชอบและอวยพอๆกับอะตอมิกนั่นก็คือทัตสึมากิ
ああ、期待してるぜ。俺は強者しか認めねえ。
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ครับผม มีทุก skin ชุดเริ่มต้น ชุดปีใหม่แล้วก็ชุดว่ายน้ำมีหมดแล้วทำไมผมถึงไม่เคยปั้นทัตสึมากิเลยนั่นเพราะว่าทัตสึมากิเป็นตัวละครเดียวที่ผมไม่เคยเปิดได้เลยครับ ดูเอาจากดาวนะครับ เพื่อนๆคนอื่นคือ 5 ดาวหมดทุกตัว วัคซีนแมนล่อไป 6 ดาว มีทัตสึมากิตัวเดียวที่มีดาวเพียงแค่ 4 ดาว บ่งบอกว่าผมเปิดกาชาไม่เคยเจอเธอเลย และการที่มีทัตสึมากิได้เนี่ยได้จากกิจกรรมการันตีครับผมก็กว่ากิจกรรมการันตีจะมาก็แทบจะตก meta นะครับสำหรับทัตสึมากิใน One Punch Man ผมชอบอะตอมิกกับทัตสึมากิพอๆกันเลย ในตอนที่เกมเปิดใหม่ๆ ถ้าผมไม่เกลือเปิดได้ทัตสึมากิเนี่ยทัตสึมากิก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่จะได้กลายเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ ตอนนี้โอกาสของผมกลับมาแล้วทัตสึมากิ V2 นอกจากเธอคนนี้จะเป็นตัวอวยแล้วยังเป็นตัวละครที่ติด meta อย่างยาวๆเลยครับ ติด meta ไปประมาณ 1 ปีใช้งานได้ยาวๆ เพราะฉะนั้นทัตสึมากิ V2 ผมจะปั้นให้สุดไม่แพ้กับกาโร่ที่มีพลัง
ああ、期待してるぜ。
7 ล้านกว่าเลยนะครับ ให้สมกับที่เป็นตัวอวยของกายหงิดเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอไปเติมซื้อตั๋วดำสักครู่นะครับ88 ใบ โอ้โห 1,200 บาท 108 ใบ โอ้โห 166 ใบ อีก 2,100 บาท 166 ใบ ถามจริง โอ้โห เหมาไปทุกแพ็คตั๋วดำได้ไม่ถึง 100 ใบ ยังไม่ทันสุ่มก็เล่นผมแล้วนะครับทัตสึมากิ V2 20 ใบ 1,000 บาท จุกๆครับ เหมาทุกแพ็คขาดอีก 3 ใบถึงจะครบ 180 ใบ ซื้อเลย กาชาตั๋วแดงเปิดหาทัตสึมากิ V1 โคตรเกลือ เพราะงั้น V2 ขอร้องน้องอย่าเกลือให้พี่เลยนะ ไปครับ 10 ใบแรกฮึบอย่าเล่นตัวเลย please
おう、先手必勝よ。
ฮึบฮับฮึบปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บเออมันเพิ่งเริ่มต้น 20 ใบฮึบ
でも決し
Beast King 30 ใบทัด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 สึ
我々は数が増えすぎた。
ปีศาจใต้ดิน มึงอย่าเรียกลูกพี่ราชาใต้ดินมานะขอร้อง 40 ยังคงม่วงอยู่ครับไอหอกหน่อไม้
ただいま大好評売り。
50 ใบแล้วครับ โอ้โหไททันแบ็คโฮ3ตัวติดตำนานอะไรเพื่อน
俺は外からここに来たんだ。
ไม่เอา โอ้โห Tank top black hole 4ตัวไปต่อครับสีทองต้องมาแล้วโอ้ย60ใบแสงสีทองแห่งโคโนฮะยังไม่เห็นเลยทุกคนหน่อไม้มาอีกตัวโอ้โห
好評売り出し中の
ทำไมมันเล่นตัวอย่างนี้เล่นตัวตั้งแต่ V1 ยัน V2 น้องสาวมาต่อไปขอพี่สาวนะครับพี่สาว
地獄の吹雪。
ผมว่าลูกพี่ราชาใต้ดินมันมาแน่ๆเลย
が増えすぎ、よって地上を。
กลิ่นมันมาแล้วทุกคนกลิ่นราชาใต้ดินมันมา ยัง70ใบแล้วนะ GM อย่างน้อยช่วยโผล่แสงสีทองออกมาให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมครับปั๊บโอ้โห80ใบก็ยังไม่ทองไอดีกูบักทัตสึมากิแน่ๆเลยว่ะตั้งแต่
我々は数が増えすぎ、
V1 ยัน V2 และดูมันมาอีกแล้วปีศาจใต้ดินจะ100ใบแล้วมันจะ100ใบแล้วนะครึ่งทางแล้วยังไม่ได้สักตัว100ใบมาแล้วฮึบเจ้า
よって
มันมาจริงๆครับทุกคน ราชาใต้ดิน มันมาจริงๆมึงส่งลูกกระจอกปีศาจใต้ดินมาหากูไม่พอมึงเอาหัวหน้ามาด้วยราชาใต้ดินและคือแม่งแบบเจ็บใจเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมเกลือได้บ่อยที่สุดพอๆกับโซนิกและมันไม่ใช่แค่นี้ครับทุกคนก่อนผมจะมาสุ่มผมได้คุยกับพี่บัสโนบอดี้พี่เขาอวยพรให้ผมขอให้ได้ราชาใต้ดิน3ตัวติดพี่เขาเปิดได้โซนิก3ตัวติดเลยอวยพรให้ผมได้ราชาใต้ดิน3ตัวติดอย่าบอกนะว่าคำอวยพรนี้มันจะเป็นจริงไม่เอานะไม่อยากเกลือนะครับ110ใบต่อเลยอุ๊บ ราชาใต้ดินตัวที่ 2ตัวที่ 3 ไม่ต้องมาจุติใน
考えた者は必ず消すのが我らの義務。
ID ของกายหงิดไปจุติบน ID พี่โนบอดี้ตัวใหม่นู่นหน้ากากหวานนะฮึบ120ใบฮึบฮึบโอ้โหยังคงม่วงอยู่ครับ
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただ。
เกลือจริงว่ะทุกคนโอ้โหหนุ่มหน้ากากหวานก็มาแล้วครับแต่เป็น V1 หน่อไม้ตัวที่ 3 แล้วหน่อไม
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
้ 140ใบแล้วทองให้ลุ้นหน่อย150ใบมาแล้วครับผมราชาใต้ดินไหมเย่ไม่ใช่ราชาใต้ดินเว้ย
みんなが俺の肉体を見ている。みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
yes กูจะดีใจทำไม เพื่อ Super Dark ชายทุกคนตามหาตัวที่3ตัวการันตีของเรา160ใบโอ้โห พวกงีเงาใหม่และงีเงาทัตสึมากิเล่นผมทุกเวอร์ชั่นเลยว่ะทุกคนทรงนี้เกิน180ใบแน่นอนหมดลุ้น
自分たちで進化の必要性がないと。
นะ
なヒーローを目指せ。
งูเห่า 10ใบสุดท้ายเฮ้ย พี่รู้นะถึงน้องจะเล่นตัวแต่จริงๆแล้วน้องอยากอยู่กับพี่ใช่ไหมล่ะจำนวนคนไม่พอแล้วพวกเจ้ายังมาวุ่นวายอยู่ที่นี่อีกหรอ
不愉快
ฟูยูไค
消えて余裕よ。ほんとバカね。
ทัตสึมากิ V2 ครับผมไม่เกลือเว้ยได้ภายใน180ใบพอดีเลยครับขอบคุณนะทัตสึมากิจังที่มาใน180ใบไม่ต้องให้ผมเสียเงินเพิ่ม very good ถึงจะเล่นตัวแต่ก็ยอมมาแต่โดยดีไปลงมือปั้นกันต่อเลยครับผม ก่อนอื่นเอาการันตี180ใบก่อนครับ5เศษมี1ตัวแล้วเลยกลายเป็น40เศษแวะดูแชทโลกกันหน่อยดีกว่าครับราชาใต้ดิน กลายได้ราชาใต้ดินยอเย้ยกันใหญ่เลยอะทุกคน พาน้องทัดไปใส่ในศูนย์กลางฝึกฝนก่อนเลยครับปั๊บกลายเป็นเลเวล 111 ในเวลาอันสั้น มาดูกันครับ พลังเริ่มต้นทัตสึมากิ V2 ของกายหงิดพลังเท่าไหร่ปึ๊บ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ยังไม่ทันทำอะไรพลังเริ่มต้นก็ล่อไป 1,400,000 แล้วนะครับ ที่พลังมันเยอะเนี่ยก็มาจากการอัพบ้านแล้วก็ระบบ rune ที่เพิ่งอัพมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพ rune ไปประมาณนี้นะครับ ได้พลังจาก rune 700,000 กว่า ในอนาคตหลักล้านแน่นอนโอเคมาปั้นกันครับเริ่มจากดาวก่อนเลยในวันแรกผมคาดหวังให้ทัตสึมากิ
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
V2 ของผมมีพลังอย่างน้อยเลยนะครับ 6 ล้าน แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นสาย speed จะต้องมีให้ได้อย่างน้อย 5 ล้าน จะถึงไหม มาดูกันครับ 1 ดาว
余裕よ、ほんとバカね。
โยโยโย่2 ดาว เอาใส่เข้าทีมหลักกันครับ กาโร่หลุดจากทีมหลักแล้วนะครับ แต่ยังใช้งานในการแบกฮีโร่ในโหมดไต่เขาได้อีกยาวๆ เอ้ยผิดตัว ตัวนี้สิ อัพดาวต่อครับ 3 ดาว บวกมา 33,000
余裕よ、ほんとバカね。
โยโยโย่สงสัยอยากเล่นโยโย่ อุ๊ย เศษหมด ก็แลกดิครับ 140 เศษเพื่อเธอคนเดียวเลย รู้ไหม ตีชิง 4 ดาว
余裕よ、ほんとバカね。
65,000 5 ดาวต่อดิครับ ขาด 39 เศษมิใช่ปัญหา กล่องเลือกสากล เอาเศษฮีโร่มา 39 เศษ แลกให้หมดขึ้น 5 ดาวไปเลย ลูกพ่อ ติชิง พลังเด้งมาอีก10,000
余裕よ、ほんとバカね。
โยโยโย่ตอนนี้พลังก็ 1,770,000 แล้วนะครับ ไปต่อกันที่ประวัติ พลังโจมตีเพิ่มมานิดนึง 600 อัพชุดเดรสของทัตสึมากิก่อนเลย แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเลเวล 112 ตัน ทัตสึมากิต้องเน้นโจมตีหนักๆ พลังเด้งมาปังโอ้โห100,000 อัพดาวต่อครับปั๊บการอัพดาวคือแบบล้นๆนะครับ 300 กว่าอัน ตอนนี้ได้แค่ 2 ดาวนะครับ ต้องรอชุดเข้า ไปต่อกันที่ตราฮีโร่ เลือดก็จำเป็นนะ 112 ไปดิครับติชิง โอ้โห บวกมาอีก100,000ในเวลาสั้น แล้วก็อัพดาวต่อครับป้าบ 39,000 ขออีก 21,000 อีก 21,000 โอ้โห ตราฮีโร่ระดับ S มี 10 อัน อัดไปเลย อัดไปเลย ขออีกดาวเป็น 5 ดาว แต่ 6 ดาวคงไม่ได้ แม้จะมีการอัพดาวกับตราฮีโร่มหาศาล แต่อันนี้มันต้องฟาร์มนะครับ แตะ 2 ล้านแล้วนะครับ ไปต่อกันที่อุปกรณ์ บวกโจมตีหนักๆทุกชิ้นป๊าบ 120,000 โอ้โห ชิ้นนี้ ออฟหลักโจมตีสวยๆแล้ว ออฟรองก็ยังบวกโจมตีอีกนะครับ โอ้ม 140,000 อะครับ กางเกงอีก โอ้โห150,000เครื่องประดับอีก170,000ถ้าจะเน้น speed ก็สามารถสลับ item กับฟินิกซ์แมนได้นะครับ ที่เป็นพลังโจมตีบวกความเร็วทุกชิ้น ไหนพลังเท่าไหร่แล้วจะ
C 級から出直したらどうかしどうかしら。
3 ล้านแล้วนะครับ ไปต่อกันที่การ์ด buff อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยทัตสึมากิ V2 เนี่ยจะต้องเน้นพลังโจมตีกับความเร็ว เพราะงั้นการ์ด buff 3 แผ่นที่ผมเตรียมไว้ให้เธอเนี่ย เด็ดทุกชิ้น ชิ้นแรกครับ พลังโจมตี 5 แถวอะครับทุกคน พลังโจมตีบวก 12% 3 แถว แล้วก็พลังโจมตีบวก 1,800 อีก 2 แถว โอ้โห พลังโจมตี 5 แถว ถ้าเกิดอยากได้ speed ก็มีชิ้นนี้อยู่ speed 3 แถว พลังโจมตีแถวหนึ่งทัตสึมากิ V2 กายหงิดสุดอยู่แล้ว เด้งมา 390,000 ต่อไปชิ้นนี้การ buff พลังเด็ดแค่ไหนดู option เอานะครับเพื่อนๆฮึบ พลังโจมตี 3 แถว ออฟซ้ำกันมันจะได้มากสุด 3 แถวนะครับ ออฟ 2 ช่องที่เหลือผมเลยเลือกเป็นอัตรา critical กับแม่นยำ ซึ่ง 2 option นี้ก็สำคัญกับทัตสึมากิเหมือนกันแม้จะไม่เท่าพลังโจมตี อัตรา critical ทำให้ damage ตอนเราใช้ skill ติด critical ส่วนแม่นยำทำให้เราเพิ่มโอกาสให้ฝั่งติดสถานะสนามพลัง ซึ่งเป็นสถานะใหม่ มันเป็นสถานะที่โกงมากๆเลยทำให้ใครหลายๆ คนดองตั๋วดำมาอย่างยาวนานเพื่อทัตสึมากิ V2 ถึงแม้ว่า Ultimate Skill ของทัตสึมากิ V2 จะทำให้ฝั่งติดสถานะสนามพลังแบบ 100% แต่ถ้าอีกฝั่งมีค่าสถานะต้านทานก็มีโอกาสที่จะทำให้ไม่ติดเหมือนกัน เพราะงั้นต้องเอาแม่นยำมาชดเชยตรงนี้ โดยสถานะสนามพลังจะทำ damage ได้รุนแรงมากๆ ตามพลังโจมตีของทัตสึมากิเรา ก็ตามที่เห็นเลยครับว่าแรงสุดๆ ในส่วนนี้พวก critical อะไรไม่ช่วย เลยทำให้เราต้องเน้นพลังโจมตีกับทัตสึมากิมากๆนะครับ ใส่ไปโอ้โหเด้งมา 580,000อะครับทุกคน และชิ้นสุดท้ายอยู่ไหนวะ เอาหายไปไหน อ๋อ
強者しか認めねえ。
อยู่กับอะตอมิกถอดก่อนเลยครับชิ้นสุดท้ายก็โคตรเด็ดแน่นอนอยู่แล้วว่าพลังโจมตี
もう一回C 級から出直したらどう
3 แถว เพิ่มเติมคืออัตรา damage กับเพิ่ม damage bonus แต่เพิ่ม damage bonus เท่าที่ผมเข้าใจจะไม่มีประโยชน์กับทัตสึมากิ V2 นะครับ เพราะทัตสึมากิ V2 ไม่มี damage พิเศษ damage พิเศษจะต้องเป็นพวกสะท้อนของด้วง แล้วก็ King Engine ของ King แต่4แถวบนสวยมากๆก็โอเคแล้ว พลังเด้งมี 609,000 แล้วสาเหตุที่ชิ้นนี้ออฟรองผมยังอัพได้ไม่เต็มนั่นเป็นเพราะว่าทรัพยากรในการอัพไม่พอครับผมหมดกับเซลโบรอสของเจนอสไปเยอะมากๆ แต่ก็คุ้มค่าเพราะได้อัตรา damage 3แถวให้เจนอสแล้วกลับมาที่ทัตสึมากิครับผมตอนนี้พลังเท่าไหร่แล้ว
もう一回C 級どうかしら。
4,400,000 ยังเหลือดาวม่วงกับทักษะให้เราอัพแบบนี้น่าจะถึง 6 ล้านที่เราตั้งเป้าเอาไว้ ไปฟาร์มทักษะกันยาวๆครับ เจอกันในทีตอนฟาร์มเสร็จ
聞こえなかったの？もういい。
って言ってるでしょ。
แกไม่ได้ยินหรือไงฉันบอกว่าไม่ต้องแล้วก็กูจะปั้น ตอนนี้เราก็ฟาร์มทักษะให้ทัตสึมากิ V2 ลูกรักของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกมีกระป๋องม่วง 5,000 กว่าป๋องตอนนี้เหลือเพียงแค่1,000 กว่าป๋องกระป๋องม่วงทั้งหมดเพื่อเธอคนเดียวรู้ไหมและพลังก็อยู่ที่ 5,400,000 ครับผมยังไงก็อัดพลังขึ้น6ล้านตั้งแต่วันแรกที่สุ่มได้อยู่แล้วครับผมเพราะเรายังใส่แผ่นทักษะได้อีก3แผ่นปลดล็อกเลยครับผมปั๊บดึงติ้งในส่วนของแผ่นทักษะโจมตีเนี่ยผมแนะนำเป็นแผ่นคมดาบเท่านั้นเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าทัตสึมากิ
もう一回真球から出直したらどうかしら。
V2 เนี่ยเน้นพลังโจมตีมากที่สุดแผ่นคมดาบเลยตอบโจทย์ให้กับทัตสึมากิของเราใส่ไปเลยครับ2แผ่นพลังได้ขึ้นมาแผ่นละแสนนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายช่องนี้ใส่ได้หลายอย่างผมคิดว่าเป็นแผ่นกำลังครับผมเพราะว่าออฟเสริมของแผ่นนี้มันให้พลังโจมตีเราเยอะเหมือนกันป้าบ 120,000อะครับอุ้ยยังไม่ถึง6ล้านทำไมจะไม่ถึงยังมีดาวม่วงอยู่ครับผมเปิดมาเลย 3,700 แล้วก็อัดรัวๆครับผมเรา โอราเด้งมาอีก 23,000 ฟิงอีก 8,500 หรือว่ามันจะไม่ถึงนะเฮ้ย2ดาวม่วงได้มา
よ、ほんとバカね。
17,000
余裕よ、ほんとバカね。
ปลดล็อก 23,000 ถึงว่าทุกคนถึงแบบพอดี6ล้านแล้วครับผม6ล้านตั้งแต่วันแรกที่สุ่มได้ถ้าเปลี่ยนเป็นของ speed ก็น่าจะลดเหลือประมาณ5ล้านนิดๆสำหรับทัตสึมากิ V2 ตัวมันเก่งมากๆแต่ผมขอแนะนำเพื่อนๆว่าไม่จำเป็นต้องรีบปั้นก็ได้ครับผมเพราะว่าในตอนเนี้ยทัตสึมากิ
なかったの？もういいって言ってるでしょ。
V2 มันยังไม่เฉิดฉายครับถึงเราจะปั้นสุดแค่ไหนก็โดนเจนอสเป่าลงไป dance อยู่ดีทัตสึมากิ V2 จะเฉิดฉายตอนที่ปู่บอมเข้ามาเพราะใน meta ปู่บอมมันจะมีโล่ที่เจนอสยิงไม่เข้าเลยตอนนั้นทัตสึมากิ V2 จะเฉิดฉายไปแบบยาวๆเพราะสถานะสนามพลังมันทะลุโล่แบบเต็มๆเข้าเนื้อเน้นๆตอนนั้นแหละครับทัตสึมากิจะเฉิดฉายมากๆผมจะทำให้ทัตสึมากิลูกรักของผมมีพลังอย่างน้อย8ล้าน
こえなかったの？もういいって言ってるでしょ。
แกไม่ได้ยินหรือไงฉันบอกว่าไม่ต้อง